YouTube เขาเก่งมากเลย วันนี้ เราอยากดูฟรี เราอยากดูฟรี ก็ดูได้ แต่เราก็จะเริ่มรู้สึกว่า นิสัยที่เราถูกปลูกฝังเนี่ยก็คือทุกอย่างต้องเร็ว เร็วเร็วนะกลายเป็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยการดูโฆษณาเนี่ยจากทีวีมันก็แบบ พอรับได้นะแต่ตอนนี้เราถูกปลูกฝังนิสัยใหม่โดยที่ไม่รู้ตัวคือทุกอย่างต้องเร็ว เวลาดู YouTube เนี่ยมีโฆษณาหรือว่าดูไลฟ์มีโฆษณารู้สึกยังไงบ้างเอ่ย เรารู้สึกไม่ค่อยรับไม่ค่อยได้แล้วตอนนี้ เริ่มรู้สึกแบบมันเป็นส่วนเกินของชีวิตละนะครับแต่ในมุมมองของคนที่ทำธุรกิจ เขาอยากโฆษณาอยากให้มีคนเห็นโฆษณาเยอะๆจะได้ค้าขายดีเห็นไหมนี่คือความเห็นที่ไม่ลงรอยกันระหว่าง คนทำคอนเทนต์กับคนที่ดูโฆษณาและ YouTube ผมก็ยังคุยกับเขาทุกตาเลยเธอเพิ่งสมัครแพ็กเกจ ขอไม่ดูโฆษณา ขอไม่ดูโฆษณาเวลาดู YouTube ต้องจ่ายเงินให้เขาอีก โอ้โห มนุษย์อะไรจะเก่งขนาดนั้น ดูโฆษณาก็ได้เงิน ไม่ดูโฆษณาเขาก็ได้เงิน สุดท้าย คนที่ปรับตัวให้เข้ากับยุคที่สุดก็คือไม่ได้เป็นเจ้าของคอนเทนต์นะ ก็เป็นคนกลาง เราอาจจะบอกว่ายุคนี้พ่อค้าคนกลางไม่ work แล้วไปซื้อมาขายไปจากประเทศจีนเคย work อยู่ช่วงหนึ่งตอนนี้ไม่ work แล้วแต่ YouTube เนี่ยเป็นพ่อค้าคนกลางนะ Facebook เป็นพ่อค้าคนกลาง เป็นพ่อค้าคนกลางที่ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ให้เจ้าของคอนเทนต์มาเจอกับลูกค้าหรือว่าผู้มุ่งหวัง แต่ผู้มุ่งหวังอย่างเราเนี่ย ก็ไม่อยากดูโฆษณา <laughs> ก็ไม่อยากดูโฆษณานะครับทีนี้ เวลาที่ผมเองเนี่ย สวมหมวกหลายใบใช่ไหมอย่างตอนนี้ผมเป็นเจ้าของคอนเทนต์แล้วเวลาปรากฏตัวขึ้น มีโฆษณา ผมก็จะรู้สึกว่า เดือนเดือนหนึ่งมีรายได้จากการไลฟ์แบบนี้พอได้เป็นค่าเดินทางท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้มัน
พอได้เป็น
พอได้เป็นค่าเดินทางท่องเที่ยวนะครับไปนอนวิลล่าหรูๆมั่งอะไรเงี้ยแต่ก็ ใช้เวลาเก็บเงินหลายเดือนเหมือนกันนะเพราะว่าคอนเทนต์ที่เราทำเนี่ยไม่ใช่เป็นคอนเทนต์ที่แบบว่า คนเข้ามาอย่างล่าสุดเนี่ยผมก็ชอบคุยกับโค้ชตุ๊กตาเล่นๆขำๆเนี่ยลิซ่าเขาลง
ทั่วไป
เอียงคอนิดเดียวเนี่ยเอียงแค่สะบัดคอนิดเดียวเนี่ยหรือเอามืองามๆของเธอเนี่ย ห่อเนี่ยไม่ใช่แผ่นเกี๊ยวนะ ห่อโรตีสายไหมเท่านั้นแหละขายดีทั่วบ้านทั่วเมืองนี่คือเรื่องของคุณค่า